สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องต้น dcr อีกแล้วนะครับ ประเทศไทยของเราซึ่งมีจังหวัดมากกว่า เจ็ดสิบ จังหวัดนั้น ในอดีตเคยมีจังหวัดที่ถูกยุบไปแล้วหลายจังหวัดเลยนะครับ คลิปนี้ช่องต้น dcr ได้รวบรวม สิบ อันดับจังหวัดที่ถูกยุบในไทยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ไปดูกันเลยว่าจะมีจังหวัดอะไรบ้างที่เคยถูกยุบไปแล้ว อันดับหนึ่ง จังหวัดสวรรคโลก ถูกยุบมาอยู่ภายใต้การปกครองของจังหวัดสุโขทัย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง อันดับสอง จังหวัดหลังสวน ถูกยุบลงเป็นอำเภอหลังสวนขึ้นกับจังหวัดชุมพร ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า อันดับสาม จังหวัดตะกั่วป่า ถูกยุบลงเป็นอำเภอขึ้นกับจังหวัดพังงา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อันดับสี่ จังหวัดมีนบุรี ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดพระนคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อันดับห้า จังหวัดหล่มสัก ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดเพชรบูรณ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อันดับหก จังหวัดพระประแดง ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดพระนคร และจังหวัดธนบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อันดับเจ็ด จังหวัดสายบุรี ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดปัตตานี ยกเว้นอำเภอบาเจาะ ถูกผนวกเข้ากับจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อันดับแปด จังหวัดธัญบุรี ถูกยุบรวมเข้ากับจังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ อันดับเก้า จังหวัดกาฬสินธุ์ ถูกยุบเป็นอำเภอขึ้นกับจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ และต่อมาเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ได้ยกเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์มาจนถึงปัจจุบัน อันดับสิบ จังหวัดกบินทร์บุรี ถูกยุบรวมกับจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ให้ช่องต้น dcr ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟังขอบคุณครับ